สวัสดีด้วยครับผมนี่เลยครับ Jumboh Guitar Fire setup แล้วเรียบร้อยเลยนะครับแบงค์ที่ 57 นะครับ 58 59 60 แล้วกันนะครับ ก็เป็นเสียง วาวาแล้วกันนะครับนะวิธีการเลื่อนก็คือเลื่อนสกอร์ได้เลยแล้วกันนะครับอ่ะอันดับแรกก็มานี่เลยครับ เสียง clean นะครับนะผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะก็ไล่ตามเสียงไปเลย clean clean chorus แตก โซโล่ นะครับไล่ไปได้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับ ก็เหมือนกัน clean แตก chorus solo เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ หลายๆเสียงนะครับ ตั้งไว้ให้แบบว่าโอ้โหแจ๋วๆแจ่มๆเลยนะครับ ตั้งไว้ให้ค่อนข้างเยอะเลยแหละครับนะ4 preset 5 preset เลยนะครับนะตั้งแต่ อันที่เท่าไหร่57นะครับ จนถึงน่าจะประมาณ 74 นะ ถ้าจะไม่ผิดเอา76จนถึง 76 เลยนะกันนะครับ โอ้โหถ้าจะเป็นถึง 76 ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกือบ 20 กว่าเสียงครับประมาณนั้นนะครับนะ ก็ ขอบคุณคุณพ่อของน้องเพชรด้วยนะครับนะมือกีตาร์ชาวล็อกนะครับวัย เขาเรียกว่าวัยจิ๋วนะครับ <laughs> ตอนนี้โตแล้วนะครับนะก็ขอบคุณด้วยนะครับที่กรุณา <laughs> แล้วก็ให้เกียรติร้าน Jumboh Guitar Fire นะเป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็คุณพ่อก็เห็น ดูรีวิวผมมานานเนาะก็เลยส่งมาให้ set up ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ ผมก็ไม่คิดว่า <laughs> ผมตัวเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นร้านใหญ่โตอะไรนะครับ ก็ยังให้เกียรติให้การ set up นะผมก็จัดให้เลยนะครับจัดให้แจ่มๆนะครับ ต้องขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณทางด้านของน้องเพชรด้วยนะครับ ที่เรียกว่าโหมีคุณพ่อ คุณแม่ที่สนับสนุนเนี่ยผมเป็นเด็กเนี่ยผม คือบอกตรงๆว่าผมไม่ได้มีโอกาสอย่างน้องเขาเลยนะครับ ผมเนี่ยเริ่มจากเอากีตาร์เก่าๆที่เขาทิ้งแล้วเนี่ย เอามามัดลวดอะคุณขดลวดทำงานศิลปะอะแล้วก็หัดจับคอร์ดอะคุณคิดดูนะผมเริ่มมาจากตรงนั้นจริงๆนะครับ บ้านผมมาจากไม่ได้คือเอาจริง ๆ ไม่ได้มีตังค์เลยไม่ได้รวยเลยนะครับ ต้องบอกเลยแบบนี้เลยนะครับ ทุกวันนี้คือเราสู้ด้วยตัวเราเองล้วนๆเลย <laughs> เราไม่มีทุนเราไม่มีbackup นะ เราไม่ได้ตกถังข้าวสารหรือไม่ได้ตกอะไร เราตกนรกมากกว่าบอกตรงๆ <laughs> ชีวิตเนี่ยผมตกนรกมาหลายๆรอบนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรคำเดียวนั้นที่ผมยึดถือมาก็คือต่อสู้และอดทน แล้วก็ต้องดิ้นรนนะครับ และที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์นะครับ ในอาชีพของตัวเองซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานคำนี้มันประจำใจผมเสมอ เวลาผมทำอะไรเนี่ย ผมก็ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แล้วก็ต้องชัดเจน เวลาถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยต้องพูดฉะฉานและชัดเจนแบบนี้ ไม่ต้องมีตกแต่งของผมเนี่ยคือดิบๆ ไม่ต้องมีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมชอบเรียวๆ ชอบความจริงใจ นี่นะครับ นี่คือวันนี้หลายๆ คนได้สื่อสารกับผมเรียบร้อยแล้ว ร้านเราเป็นร้านเล็กๆแต่จริงใจมากๆนะครับผมแล้วต้องขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกท่านเลยเนี่ยที่มาดูที่มาฟังผมโม้มั่งมาฟังผมพูดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยผมอาจจะพูดผิดหูคุณต้องขออภัยด้วยหรือบางคลิปก็อาจจะเป็นประโยชน์ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับนะขอบคุณตัวผมเองด้วยที่ ขยันมากๆ <laughs> ผมบอกได้เลยว่า ผมเป็นผู้ชายที่เรียกว่าทำงานแบบ 100% เลยนะครับคนอื่นเขาทำงานกันตั้งแต่2โมงถึงเต็มที่5โมงเย็นอะนะครับแต่ของผมเนี่ย ทำงานผมก็ให้ตีให้2โมงเหมือนกัน2โมงถึงประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งคุณที่ดูนะบางทีผมก็ไม่ได้หยุดเลยนะเพราะนั่งรีวิวแบบนี้ตลอดนะครับนะรีวิวหาของเข้าลูกค้า ให้ของมาอันนี้กีตาร์โป่งเข้าอีกเดี๋ยวต้องรีวิวอีกนะครับหลายๆอย่างนะครับมันทำให้ผมต่อสู้และดิ้นรนและอดทนนะมาถึงทุกวันนี้จน ก็ได้รับการยอมรับจากหลายๆคนเนาะอย่างคุณพ่อก็ส่งมาให้ผม set up ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับใครจะส่งมา set up ก็ได้เลยนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่นะส่งมาได้เลยเนาะขอให้มันไม่พังอะคุณบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณส่งมาสมมติส่งมาเนี่ยสมมติว่าปุ่มเนี้ยกดไม่ติดเนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปซ่อมก่อนเพราะว่าถ้าคุณส่งมาเนี่ยครับมันเสียเวลาของผมและก็เสียเวลาทั้งของคุณด้วยถูกปะเพราะว่าเราปรับมันไม่ได้ถูกไหมถ้ามันพังถูกไหมครับ กรุณาตรวจสอบเอฟเฟกต์คุณก่อนว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานโอเคกดได้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันแล้วส่งมา set up แบบนี้ได้เลยนะ นี่ต้องบอกนิดนึงนะครับบางคนส่งมาโอ้โหปุ่มนี้กดติดยากปุ่มนี้กดไม่ติดกระทืบต้องติดอะไรเงี้ยอย่างนั้นไม่เอา <laughs> นะครับคือมันต้องเอาไปซ่อมมาพูดง่ายๆพูดตรงๆอ่ะเนาะมันต้องไปซ่อมก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งมามันคือมันจะได้ไวเรื่องของเรื่องอ่ะคุณก็จะได้ของไวเราก็จะได้ set up ไวแล้วก็เรียกได้ว่าได้ทำการรีวิวไวๆด้วยนะครับบางตัวก็อาจจะไม่ได้รีวิวเสียงให้ฟังต้องขออภัยช่วงนี้จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยผมจะกลับที่พิษณุโลกด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างมันก็เลยว่า อาจจะถ่ายเป็น คลิปรีวิวแบบนี้ว่าใช้งานยังไงอะไรยังไงแต่เสียงคล้ายๆกันเลยผมปรับมาเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงขอให้คุณบอกมาว่าคุณจะเอาเข้าหน้าตู้แอมหรือว่าจะ return หรือว่าจะเข้ามิกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะจัดให้ตามคำขู่คำขอเลยนะครับ <laughs> นะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% นะรับ set up เสียงกีตาร์ set up เอฟเฟกต์นะครับก็มีอะไรมาซื้อขายแลกเทิร์นกันได้นะครับโอเคจัดไปครับ